สวัสดีครับเพจขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศครับวันนี้ผมพามาดูที่ นาสวยๆครับอยู่ตำบลโคกสูงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ ที่นาแปลงนี้มีทั้งหมด แปลงนี้มีห้าไร่ครึ่งครับ แปลงนี้สี่ไร่ครึ่งครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูตอนนี้กำลังไถนา
อันนี้คือง่ายบ่
ด้าน
คือ
บนของที่ดินก็จะเป็น
ขอเตือนมัน กองก่อนถ้าอะไรนะโทษ
ทำอ้อย นะครับ ที่แปลงนี้จะกว้างด้านหน้าด้านหน้าจะกว้างมากครับ
ไม่ว่างง่าย
เดี๋ยวภาพถ่ายทางอากาศ
ง่ายหรอ
เดี๋ยวผมลงให้ดูครับ
หัวก็ไถนี่
เพราะว่าเพิ่งบินโดรนเรียบร้อย
ไม่เปลี่ยน
แล้วก็รูปโฉนดเดี๋ยวผมลงไว้ให้ดูในเพจนะครับ ก็น่าซื้อช่วยเหลือเขาอยู่ครับแปลงนี้ห้าไร่ครึ่งก็ขายห้าแสนห้า ด้านหน้านี่กว้างมากครับเนี่ยตามที่ผมชี้นู่นครับ ถัดมาตรงนี้ นะครับถัดมาตรงนี้ แล้วก็ตัดเข้าไป นู่นครับ จนสุดแนวนู้นแล้วก็ตัดเข้ามา แล้วก็ตัดมากอไผ่ตรงกอไผ่ก็ใช่ครับ บ้านผมเอื้อนนะสองคล้องนะครับสองคล้องใหญ่ๆนะครับ ทำนาได้ประมาณ สี่ไร่ครับ ตรงพื้นโนนนี่ประมาณไร่ครึ่ง เดี๋ยวภาพถ่ายทางอากาศเดี๋ยวผมลงให้ดูแล้วก็ อีกแปลงหนึ่งก็จะเป็นแปลงนี้สี่ไร่ครึ่ง ก็ด้านหน้าก็จะเป็น ที่ โนนนิดหน่อยเหมือนกันแล้วก็ สโลปลงไปตรง กลางแล้วก็เป็น ที่นาครับตอนนี้กำลังจะไถนา อันนี้สี่ไร่ครึ่ง สี่ไร่ครึ่งนี้ ก็ขายสี่แสนห้าครับ แปลงนี้ห้าไร่ครึ่งขายห้าแสนห้า ถ้าใครจะเอาแปลงนี้ก็ได้แปลงเดียวก็ได้ครับ หรือจะเอาแปลงนี้แปลงเดียวก็ได้ครับเลือกเลือกเอาครับ อ่า น้องพี่เจ้าของที่นะครับก็เป็นน้องผมนี่แหละแต่ว่า แกก็ดูแลพ่อนั่นแหละพูดตรงๆว่าจะทำ ขายที่นาใช้หนี้ธกสแล้วก็ จะไปทำบ้านให้ให้น่าอยู่สักหน่อยเพราะว่า บ้านหลังเดิมก็เก่ามากทรุดโทรมมาก เดี๋ยวผมพาเดินมาดูตรงที่นา เหมาะอยู่ครับเนี่ยครับมีสระน้ำ ที่อย่างสวยเลยครับเดี๋ยวภาพถ่ายทางอากาศผมลงให้ดูครับ ใครได้ไปก็คุ้มครับเพราะว่าห่างตัวจังหวัดชัยภูมิแค่สิบห้ากิโลเมตรครับ ห่างราชภัฏก็ประมาณสิบสองกิโลครับ นี่ครับที่นา นี่ครับ ไปถึงนู่นครับไร่นู้นครับ ไร่ที่สองนะครับ นี่ครับ แปลงนี้ ส่วนแปลงนี้นี่สี่ไร่ครึ่งได้สระแล้วก็ได้ที่โนนแล้วก็ได้ต้นตาลสองต้นนะครับอย่างสวยครับที่แปลงนี้สวยจริงๆผมบินโดรนถ่ายแล้ว ตอนนี้กำลังจะเอารถไถนามาไถนะครับ เดี๋ยวเดินดูตรงนี้ มีสระน้ำ ใครพอช่วยเหลือกันได้ ที่อยู่ในตัวเมืองชัยภูมิอยากได้ที่นา ไว้ทำนาทำสวน ทำนา พอได้ข้าวกินต่อปีนะครับ เหมาะเลยครับ เหมาะเลย แล้วก็ได้ช่วยเหลือคนด้วยพอพอดีแกก็ติดธกสนั่นแหละครับ นะครับ นี่กำลังไถ แปลงนี้ก็เขา เขากำลังจะไถนะครับ ก็จะเอาเงินให้พี่แกไถเลย ก็จะเป็นแปลงนี้ นี่ครับสวยสวยอยู่ครับนะครับ โอเคครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ ภาพถ่ายทางอากาศรูปโฉนดดูในเพจขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศครับ ช่อง YouTube ก็เหมือนกันครับ ขอบคุณครับ